สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดมินโฮนะครับ สูตรคำนวณเลขวิ่งรูดของอาจารย์ได้ 2 กับ 4 ชุด 2 ตัวตรงนี้มี 24 25 แล้วก็ 27 ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีชุดเบิ้ล 2 ชุดนะครับ 22 กับ 44 ต่อมาก็คำนวณเลขวินนะ เลขวินของอาจารย์นะครับ ได้ 2 4 5 7 ทุกท่าน ชุดเน้นของอาจารย์ก็จะมี 24 นะครับ ตัวข้อมูลชุด 3 ตัวได้ 424 กับ 724 ทุกท่าน ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่ารูด 2 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดมินโฮ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมหาโชคนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน ให้มาเป็นแนวทาง 5 ชุดด้วยกัน มี 61 62 76 71 แล้วก็ 72 นะครับ 61 62 76 71 แล้วก็ 72 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเน้นล่างนะครับ แล้วก็กันกลับทุกท่าน ล่างเน้นตรงกันกลับของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 9 ชุด มี 61 62 63 81 82 83 91 92 แล้วก็ 93 แนวทางของแอดมหาโชคนะครับ นำมาฝาก 2 ใบ มาต่อกันที่ข้อมูลชุดสรุปบนล่างของ อ.พี ข้อมูลบนของอาจารย์มี 01 04 08 แล้วก็ 09 ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์มี 40 90 97 แล้วก็ 98 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือนทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง มี 62 63 39 31 71 70 72 73 แล้วก็ 83 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงหลุดนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ 1/9/2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดตีนะครับ แอดตีให้แนวทางชุด 3 ตัวมา 3 ชุดทุกท่านด้านบนนะครับ ได้ 709 790 แล้วก็ 618 ต่อมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ มี 09 79 19 แล้วก็ 18 ตามลำดับ งวดประจำวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางแอดตี ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดคานนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด 9 ชุดทุกท่าน แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน แนวทางของแอดคานนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรมนะครับ ข้อมูล 3 ตัวบนตรงโต๊ดของอาจารย์ ใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดนะครับ มี 270 690 694 247 607 แล้วก็ 619 สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเงินนะครับ แอดเงินให้ข้อมูลชุด 3 ตัวมาเป็นแนวทาง 2 ชุดนะครับ ได้ 679 กับ 609 นะครับ 679 กับ 609 ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ มี 79 09 97 แล้วก็ 90 ทุกท่าน 79 97 09 90 ตามนี้ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1 กย 67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของ อ.โกยบ้านไร่นะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์เลขเด่นเข้านะครับ มีเลข 6 ส่วนเลขชุดของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 6776 นะครับ มี 68 ตรงนี้เข้าเป็นคู่โต๊ดทุกท่าน เข้าคู่หน้านะครับ คู่หน้าตัวกลับ ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ คำนวณเลขเด่นได้ 0 กับ 5 ข้อมูลชุด 2 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 8 ชุดเน้นมา 4 ชุดเน้นก็มี 30 35 80 แล้วก็ 85 สำหรับข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ได้ 030 130 แล้วก็ 985 ทุกท่าน ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ คำนวณเลขเด่นล่างของอาจารย์ได้ 4 กับ 9 สองตัวของอาจารย์ให้มา 8 นะครับ เน้นมา 4 ชุดเน้นก็จะมี 47 49 69 แล้วก็ 89 ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์โกยบ้านไร่ 1 กันยายน 67 ต่อมาครับ อัปเดตแนวทางของแอดวิษณุสักนิดหนึ่ง เมื่อวานที่ผมประกบคู่ให้ไปขออภัยด้วยนะครับ ประกบผิดทุกท่าน ที่จริงแล้วต้องเป็นใบฝั่งทางขวานะครับ ใบนี้ ตามนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ อธิบายไปแล้วเมื่อวานนะครับ เลขเด่นของอาจารย์มาทั้งสองตัวเลยครับ ได้ 7 กับ 8 เลขชุดก็เข้าตัวรองนะครับ ก็คือ 82 งวดใหม่รูปแบบเดียวกันมาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา 1 กันยา 67 สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 1 กับ 9 เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข 9 3 ตัวได้ 912 นะครับ 912 2 ตัวก็จะมี 91 92 แล้วก็ 12 ชุดกันด้านล่างได้ 93 กับ 10 ทุกท่าน 93 กับ 10 ตามนี้ครับ อัปเดตแนวทางของแอดวิษณุนะครับ ประกบคู่ให้ถูกต้องแล้ว ขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ คลิปก่อนเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของ B&Y นะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็ม 2 ตัวบน ชุดเต็มของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนด้านบนเลยทุกท่าน ตัวอาจจะเล็กสักนิดนึงนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 1/9 2024 แนวทางของอาจารย์จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ สำหรับส่วนนี้จะเป็นข้อมูลชอบส่วนตัวทุกท่าน ชอบส่วนตัวของอาจารย์ อีกส่วนหนึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ตามนี้แนวทางของ B&Y ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้านะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว มาพร้อมกับเลขวิน งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางทุกท่าน สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์มา 2 ตัวบนอยู่นะครับ มี 6 กับ 7 ครับ แต่ว่าเลขชุดที่อาจารย์จับมาให้นั้นไม่มี 6 7 7 6 คุณผู้ชม อาจารย์จับ 75 มา 74 มานะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับงวดก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งแนวทางของอาจารย์นั้นมี 46 นะครับ 46 ก็ลงไปล่างตรงๆ ทางโดยเลข 2 งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับ 1/9 2567 สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้ 2371 นะครับ 2371 ตัวรูดตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ 2 กับ 7 เลขชุดที่จับมาให้ 9 ชุดตรงนี้ มี 21 22 23 31 32 33 แล้วก็ 71 72 73 ทุกท่าน แนวทางของแอดนางฟ้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนูผีพเนจรนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง เลขเด่นของอาจารย์ได้เลข 2 ชุดเดียวนะครับ ตัวเดียวทุกท่าน เลขชุดก็มี 26 ชุดเดียว วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของเศษคมนะครับ เป็นข้อมูลโค้งสุดท้ายของอาจารย์ วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ 2 ตัวให้มา 2 ชุดนะครับ ได้ 34 กับ 94 3 ตัวได้ 694 ครับ แนวทางเศษคม มาต่อกันที่แนวทางของแอดอินซีเท่านะครับ ข้อมูลส่วนบนของอาจารย์มี 079 089 099 ส่วนล่างนะครับได้ 091 001 แล้วก็ 011 ตามนี้ครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดทุกท่าน แนวทางแอดอินซีเท่า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เอทัศน์ค่ะนะครับ เป็นข้อมูลบนนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 846 2 ตัวของอาจารย์ได้ 46 นะครับ 846 กับ 46 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางบ้านไผ่เมืองพลนะครับ 1 กย 67 วันที่อยู่ด้านบน ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ฝั่งทางซ้ายมี 31 32 35 36 ส่วนข้อมูลฝั่งทางขวาของอาจารย์มี 41 42 45 46 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ